อุ้ยอุ้ย ใจเย็นๆครับพี่ พี่ค่อยๆครับพี่ ภาพมันออกไปไม่ดีครับ
ไปดูคนนู้นไปฟังไปฟังไปฟัง
ไปใจเย็นนะ ใจเย็นนะหน้าแดงหมดแล้วกินน้ำไหม ใจเย็นนะ ไป
ป้าเป็นลมเหรอป้าเป็นลมเหรอครับ
หาหมอเลยค่ะเป็นลมหาหมอนะเพราะว่าคนเยอะอากาศก็ร้อนเป็นลมแล้ว
ไม่ใช่ไม่เป็นลม
เอารถ ขยับถอยหลังไป ไม่สบายเหรอ ไม่สบายเหรอ
ค่ะไม่สบายไม่สบาย
ไปแล้วเหรอ ยังยังอยู่ยังไม่ไป
อยู่ดีๆอยากคุมแบบนี้แล้วจะไปทำอะไรได้อ่ะ
นี่ ขออนุญาตได้ไหม นะ ไป เอากันหน่อยเลยตำรวจเราอ่ะยืนไว้ทำไมล่ะกันอย่าเพิ่งดิ
ถ่ายข้างนอกครับพี่ไม่มีสิทธิ์จับผมครับ ไม่มีสิทธิ์จับผมครับ ไม่มีสิทธิ์มาผลักพี่ผมถ่ายออกข่าวนะ อย่ามาโดนตัวพี่
คุณคนเดียวจะให้ชาวบ้านเสียชื่อ ได้ได้ได้ ขอร้องขอร้อง
ดูที่เนี่ยแบบนี้โอ้โห
คุณคนเดียวทำให้เสียหมดทั้ง
เขียวมันเห็นไหมเนี่ย
อำเภอเลย ได้ได้ ได้ทำ ได้ทำอายเขาอายเขาอายเขาไม่เอาต่อสู้ เขาทำอะไรให้คุณถามหน่อย เขาทำอะไรให้คุณสู้สู้ เขาด่าแม่คุณเหรอ
การต้อนรับเอาใครรักนายกลุงตู่ขอเสียงอีกทีนึง
ไอ้โต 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 ไอ้โต
รถ
ล้มหรือยังเล่า มันยอมไม่ได้มันก็ออกไป ทนไม่ได้ก็ออกไปสิ
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี 2566 นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง 66 ได้ที่ Dailynews Online